หินเก่าทางใดถู แล้วเขาแห้ง
แดดแดดพี่น้องเอ้ยเบิ่งจากตาเว้นเมื่อกี้นี่ก็ฮู้แล้วว่าจนจะเกี่ยมเนาะสบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุขูสุคน สบายดีตอนเที่ยงเด้อจ้าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พากันขูดอ้อย
เป็นลูกก้ามาเมื่อยเพราะว่า สร้างน้ำอ้อยอีกเลย เริ่มมันยังไม่ได้นอน
<laughs> สรุปว่าจะได้จักมัดแม่กะ
ห้าสิบมัด
อีแม่ได้หาสิบมัดซ้อนนั้นได้หกมัดหนึ่ง
ที่แท้ไปก้อนปลาล้านนั่นได้สิบปลายมัดแล้ว แล้วนะหาสิบเมื่อก่อนอีกโอ้ย
อืม
ตัวหรือเพื่อจะห่อนหาสิบ
บัดมาผัดว่า
น้อยมิด
เอื้อยโทรมาบอกว่า ให้ปั่นอ้อยขึ้นมาส่งแหน่ว่าซั่นหาตุกพี่น้องขายดิบขายดับขายดี แต่ว่าต่อไปนี่คือสิบ่มีเวลาปั่นเลยแหละผู้ใดสั่งก็คันเฮ็ดเวียกลงดำนาก็คือสิเซาเฮ็ดอ้อยแล้ว
คำสั่งไว้
เนาะบ่สนใจแล้วมันเมื่อยเด้
หาปั่นเอามันเมื่อยเลย
เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเฮาสิแล่นใส่อันนั้นอันนี้โลดมันก็บ่ได้ดอกค่ะ
อ้อยพันเนี่ยมันเห็ดยากได้เพื่อจะไปตัดมาได้แล้วก็มาขูด
ตัดแล้วก็มาขูดแล้วก็ปั่นอีก มันก็เมื่อยบ่นี่แหละ ก็คือ
คัดคัดเอามาแล้วปั่นเลือดนะแม่นอยู่
คือมื้อนี้แหละนี่มาแต่ลกกะเมื่อยๆก็แล่นมาขูดอ้อยอีก
อืม ต้องกระลุกเชียง
แดดร้อน
นี่คตีข้าวโพดอ่ะ
อยู่ก็ยาก นั่นนี่แหละบัดแดดพัดว่าแดดบัดฝนตกก็ว่าฝนตก
เขาขายฝนตกอยู่ฮะ
เฮ็ดที่ออกได้แดดแบบนี้นะเฮ็ดที่ออกคะแนน
ให้มันออกก่อนนะ
ให้มันออกนะ
น้อยออกวับแบบหน้าให้ได้สิได้กิน
ดำหน้ากัน สีดำจะดึก
อืม
ไปแต่
เออกระดับจะเดือกเลยเนาะเฮ้ย
ไปแต่ตีสาม
มันทอดแดดเลย
<laughs> พอใส่เข้าไปแต่
ให้สิดำช่วย
มาตีห้า
ติซะ อืม
ลงสามโลด
เนาะพรชัย <laughs>
เรียกว่านอนแต่บ้านลูก
มันเมื่อยเฮ้ย
นอนแล้วมันม่วนอีกเลยเพราะว่า
แจ้งไวคันยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละ ปาดน้ำก็ทันได้หิ้วมาเซอ
ขนาดตอกโป่งยังบ่อยากลุก คันขูดบกคักมันกระดำน้ำอ้อยนั้น ต้องเอาออกให้มันเบิดอีกอันนี้นะ
ขูดแล้วแล้วก็ล้างค่ะเนาะ
เหนื่อย
เฮาสิตั้งไว้ทางใดวะเดี๋ยวสิตั้งไว้สิไปผ่าอ้อยก่อน อีแม่เอาแต่อันนี้มาบ่ เมื่อยก็เซาลูก
จักอีหยัง
<laughs> มันอากาศร้อนแล้วมันเฮ็ดให้เราเมื่อยอะ ตอนนี้บ่มั่นใจแล้วว่าเมื่อยหรือขี้คร้าน <laughs>
เออเมื่อยกับคาดแล้วคาดกับเมื่อย
คร้านกับเมื่อยเปื่อยเข้ากันเรียบร้อย
ภาพ เฮ้ย ต้องบ่ได้จื้อ
เอาผ้ามาดู
บ่จื้อให้พ่อตัวเอง
เอาไม้ผ้ามา
นี่นี่อ้าอ้าเนี่ยตอนนี้ไปให้ห้องฉันนะห้าเราไปห้องขู่
เดี๋ยวสิไปผ่าอ้อย
ตูดทางหนึ่งผ้าไปทางหนึ่ง
ไป
เล็กซี
ห่อนเนาะ
โอ้ยเหื่อย่อยเหื่อย่าง
มันสุกแล้วนะ ไผสิหายเฮ้ย
ยังเยอะ
มื้อนี้เจ้าคือบ่ได้นอนซะวะ เจ้าคือไปนอนนำเขา
นะ
โอ้ยเขาไปใส่มาขุดอ้อยเพิ่นน่ะบ่เป็นเรื่องว่าตอนเช้าเพิ่นไปตอนแลง
โอ้ สิมอนในยามมื้อเช้าไปเลี้ยงงัวเปลี่ยนกันพี่น้อง ผู้หนึ่งไปเช้าผู้หนึ่งไปแลง มื้อแลงไปเลี้ยงไอ้ไส
อย่างแล้วเดิน
เออหลานแม่นแค่เดินแน่ไปของเนาะ
มันก็อยู่จะเดิน
มื้อเช้าไปเลี้ยงไสซะนะเหือ
ยังบ่ได้กินเลยลงทุ่งนะ เขาบ้านแล้วเลยเขาน่ะ
กะล่าง
เขาไผ
น่าชม
แรงคือแล้ว
หวานเขา เอาเครื่องกับหวาน
เขาอยากหวาน เขาบ่อยากดำ
เช็ด คนเมื่อยตกผัดหวาน
ครับ ตอนฝนตกบัว
มันก็หนาวซะเนาะ
บ่น่า เขาเป่งน้ำออกแล้วเขาขาดแล้วเขาหวานไว้
บ่เนาะ กล่องก็เนาะเซๆทางในบ้านแห้งหลาย
มันออกหน่อแล้ว
โอ้ โอ้ยร้อน
อืม อดนะอดนะ
ดูตองเลยก็นะ
ตัวน้ำน้องพวก
ขุดอ้อยแล้วไปต้นน้ำหนอง บ้านหายใจหายใจ น้ำอ้อยมันก็ หวานอยู่แต่ว่าบ่สู้แต่ก่อนเด้พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันฝนตกหลายเทื่อแล้วมันก็สิบ่หวานแรงปานใด แบบหวานก็แบบบ่ถึงว่าแบบสิว่าจั่งใดวะ
มันบ่ได้หวานจัดเลย
แต่ก็ยังหวานอยู่
อืม สำหรับคนบ่หวานน่ะหวานจัดคือเก่า จะเลยให้เฮาซินกับเฮาผู้กินดูบ่จัก มีแต่ว่าบ่หวาน
เอาหวานคือเก่า แห้งหวานเอื้อ
เขาผู้บ่ได้อยู่นะเขาซิมนะเขาว่าหวานโพด เห็นที่สแตวซิมนะหวานโพดเลยวะ
เอา
เฮาผู้กินเลยๆนะเฮาว่ามันหวานผ่อนลง
ปลูกหลายกว่าเก่าผัดว่าขายบ่ดีอ้อยยังเหลือตั้งบักหลายๆเนาะ
ขายได้อีแล้วมันหลายเนาะ
บ่ได้ดีนะ พอปานนั้นแต่ขนาดว่าเมาไปแจกเขาเถื่อคันแม่นว่าบ่มีคนเมาไปแจกนะแห้งก็สิยังหลายกว่านี้
อือ
อันนี้ขายเองนะใช้ห้างก็สิได้ขายนี่แหละ เฮิงไปแล้วมันก็เป็นเจ้าเป็นแมงเบิดแล้วอ้อยนะพี่น้องเบิ่ง
ลำมันแตก
เป็นลำดำๆ
เอาเลยทำนะเอา ตัดออกเกาะหนึ่งนะตัวนี้
ตัวใด
แย่งบกดนะมันแดง เนี่ยคุณอ้อยก็ขาดเล็กซีแล้ว ทูบ่เป็น
ตัวนี้ตัดออกขอหนึ่งบ่นี่ตัวนั้นบ่โอเคแขนเลย อากาศร้อนๆนะเอาซ้ำสิได้ขายดี
อืม มื้อนี้แล้วเอานะวานมื้อสองมื้อนี้เลย
มันคือเสียวว่ะแม่
อะโกย โมโหน้ำมัน ของตัวผ้าทางฝ่าย
อืม ไผพาเฮ็ดเนาะ มันแดงแล้วนี่วะ อืม อืม แข็งแห้งค่ะ เอาแช่น้ำก่อนกินนะแซ่บ หวานชื่นใจ
เป็นชาวานแล้วเบิดน้ำอ้อยเบิด
หืม เย็น
ไอ้มอนไปกินมันเบิด ที่เช้าเย็น
อากาศร้อนๆนั่นนี่นะบ่ได้เฉพาะแต่ปั่นขายเด้พี่น้อง เอ้ยน้องอยู่บ่มีเวียกนะหากะปั่นไปเมื่อวานมื้อซืนนี่ ปั่นปั่นแล้วก็แจกสู่กันกิน
ผู้ละสี่ขวดบ่
ผู้ละสามสี่ขวดเที่ยงละเนาะ
เบิดได้ผู้ใดสี่ขวดนั่นในกกเสาเลยนะ
เบิดแล้วบ่
เออเบิดแล้วผู้อีกกกเสานะ
ผู้นี้ได้สี่ขวดคู่แฝดอะ
<laughs>
กินเบิดแล้วค่ะ
เมื่อเอาขวดมาใส่ไหม
มื้อนี้เลยมาขูดใหม่ปั่นแล้วก็เดี๋ยวแบ่งกันมื้อกินอีก ฮ้อนฮ้อนบ่ได้ขายกับปั่นกินค่ะบ่ได้สนนะคะ เพราะว่าอยากตัดอยากให้มันขึ้นใหม่เด้พี่น้องเนาะ จูดก็คือสิจูดบ่ทันแหละเพื่อวัดแล้วนะ
ไผสิจูดอ้อยใหม่แบบนั้นสิจูด
ว่าก็อยากให้จูดจะเอามา
อีบะ จูดก็คือจูดอ้อยต่อเขาจังจูด อันใบมันก็ให้มันปกอันต่อเก่ามันมันก็ขึ้นอยู่
แต่กี้ว่าอั่น เวลาตัดเบิดแล้วอยากให้จูดว่าซั่น
โอ้ยอ้อยไหม้ไผสิจูด ได้อ้อยต่อคือตัวก้อนนั่นแล้วก็จูดอันนั้นนะ
แต่กี้นะมักกินแท้อ้อยนะ
เห็น
ผ่าเปลือกออกแล้วก็เคี่ยว
เห็นอยู่เฮือนเขาก็อยาก นี่ก็เขาผู้บ่มีเขาก็อยากคือกันแล้วเขาบ่หานคอ
แต่ว่าตะกี้มันบ่ได้เป็นอ้อยนั่นนี่เนาะ มันสิมีอ้อยธรรมดาพี่น้อง แบบเขาปอกกินน้ำอ่ะ อันนี้ก็หางเนาะ
ไม่
มันแมงจ้า อ้อยแมง เออก็สิบินได้
โอ้ย ชิ้นเบอร์เต็มเบิดเลย อุ๊
อีแม่มือแรงไปอันไหนอีกบ่เนี่ย
ว่าสิไปแล้วถ้าได้ซ้ำเมื่อย คันหลายคนยังว่าบ่ไป เออมีคนโลกะ
แล้วก็บ่มีภัยเลย
เออ
อาศัยทั้งหาแล้วก็แบบว่าต่างไปซอยค่ะพี่น้อง
ผู้เดียวเนาะ
เขาเจ้าดำเข้าไปใช่ไหม
นั่นไปดับมันนะว่า
อืม แล้วมันเริ่มสิบ่เป็นตาเอาเด้เนี่ย ทางกลางมันนะแม่ เริ่มจะเป็นแมงไปแล้ว เพราะมันกายยามปั้นแล้วเนาะ
แต่ไม่ใช่ขนาดดับหน้าแรกเขายังปั่นค่าอยู่อ้อยนะ
ลำอ้อยจะที่มันสิบ่ได้หอดพุด
เขาบอกได้ยาค่ะแล้ว
ลำอ้อยมันแมงเบิด
โอ้มันเป็นบางลำ โอ้ยมันสิเสียเบิด ยามคนเขาก็ขาย
ปวดขาได้
นะผมไปยื้อที่ตั้ง ตั้งในชานอย่างนี้
ขูดต่อไปจนกว่าจะแล้ว แล้วก็ปั่น เมื่อยก็พัก
บัดกินแล้วแซ่บน้อย
<laughs> ผีเต็มกระซ้ำนี่ก็สิเดี๋ยวก็สิมายืนอีกเออ
บัดเฮ็ดแล้วมันเมื่อย
ตอนปั่นนี่ตอนเฮาขูดนี่แหละเมื่อยแฮงปั่นมันก็บ่ได้ปั่นได้ดอกพี่น้อง
ปั่นบ่เมื่อยเลยข้อขูดดอก
ไปตักน้ำมาใส่จ้ะ
ปั่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้ สิครึ่งแล้วเนาะ ปั่นทั้งสองคนเลยค่ะ เดี๋ยวนี้อ้อยลงราคาแล้วเด้อพี่น้องเนาะเหลือขวดละห้าสิบบาท ถ้ามาเอาเอง แต่ว่าคันไปส่งก็ยังหกสิบคือเก่าอยู่ ค่าน้ำเมือกน้ำมันก็ว่าไปเนาะค่ะแดดหัวไหม้หัวจีปานนี้พออยากคิดเพิ่มพู้นละ <laughs>
ขากระตุกก็ยังแพงคือเก่าอะ
อืมเพราะว่าเฉพาะตุกที่ใส่อั่นเราใส่น้ำอ้อยเราก็ซื้อมาโดยเฉพาะเลยเนาะซื้อมาจากโรงงาน ตุกขวดละห้าบาทจ้า
จะมาใส่ในดำเนาะในพวก
ขายขวดละห้าหกสิบบาทก็พอซื้อแล้วตุกบักใหญ่หนึ่ง
เฮ็ดเพื่อจะได้ขวดหนึ่งโอ้ย
ยืนจนขาจ่อง
ขูดจนเงานอน อืม งบเสริมมาให้นะเอ้ย
คือคือวันนั้นมันก็ยังเต็มอยู่
หมอมันแช่น้ำนะเฮ้ย
มันเป็นหยัง มันจืดออกเหรอ
เออถ้าเอาขึ้นน้ำเขา
โอ้ยปานมันสิดูดคือปลาเนาะ
เออ
<laughs>
เอาแล้วเฮ้ยเมื่อเอาขวดมาใส่
เร็วๆนะพอไซนะเพิ่นมักปั่น
ขวดใส่กิน
กว่ามักขูดเนาะ
มันบ่มันขวดเปล่าเลยมันใส่น้ำอ้อยมั้ย
มันสำบายกว่ากันแม่นปั่นแล้วก็แบบ คือขวดก็ต้องได้ซื้อตลอดเพราะว่าเวลาเราปั่นเราขายเบิดขายไปเบิดเด้พี่น้อง ขวดก็ซื้อเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
ขวดขายแต่ขวดเถอะเนาะ
อืม
เชื่อชื่อนะ เอา
อืม
อืม เพิ่นก็ลีลาของเพิ่นได้
ไปใส่บักฮามน้ำเมื่อแล้ว เธอเมื่อปล่อยงัวเหรอ
ทำเมื่อเอาขวดมาใส่น้ำอ้อยมากิน
โอ้
จะให้หมอมือเรียกงัว
เพราะว่าตอนเช้าหมอบ่ได้ไปเลี้ยงหมอท่าเลี้ยงตอนแลงเด้
หมอไว้คิว หมอไปตามคิวเฮ้ย คิวแรง
ใครอยู่ดอกสองเอื้อยน้องเปลี่ยนกัน
นะกูจักแปะเงือบวันนี้จะก่อนแล้วห้วน
ตัวมันแมงน่ะอีแม่นบ่แล้วมันสิเป็นพุยดำๆออกมาเด้อคันเจ้าบ่หักถิ้มข้อหนึ่งเห็นบ่เดะน่ะ ตอนเราปั่นน่ะบ่แล้วมันเป็นเจ้าว่ามันขี้ลุ่ยอะ แนวกรองเรามันเทื่อมันเราอยากบาง มันอยากบาง ปั่นอ้อยแล้วก็อีแม่น่ะ
เขายังว่าเขาเลือกเขาผู้ปั่นคานแดงที่คืนนะปั่นให้กิน
ไปอันนั้นอีก
จนอ้อยสิโห
ไปโลกา ยามมื้อแลงแฮ่งก็อยากเสร็จ แดดแบบแจ๊ดแจ้งแฮมๆ ปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าสิเบิดพู้นล่ะเนาะ
มันสะเครื่องปั่น
เอ้าก็มันส่ำนี้เนาะ
เพื่อจะได้ขวดหนึ่ง
ก็ส่ำนี้แล้วจักสิให้มันส่ำใด
เขาสั่งหาขวดใช่ไหม
เอามาขาย
เอาเพื่อหกขวด
เอามาขายในห้างนี่แล้วมันเบิดเลย
เพื่อสิแล้วแล้วจนยาวพี่น้องเอ้ย ยังเหลือบักหลายในกระถางนี่ยืดจนเหงานอน ปวดขาหย่อนพู้นนะคะ ปั่นหลายตุกเด้นี่เอาขึ้นไปส่งอยู่ห่านแล้ว หาตุก อันนี้ก็คือสิพากันปั่นกันเมื่อกินเนาะ โอ้หยุดหยุด อากาศร้อนมากน้ำอ้อยก็ขายดิบขายดีเทดำเททาเลยดิ ดีส่วงลงนาเลยเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนนะมีแต่แบบหนาวหนาวหนาวตลอดเลยบ่ค่อยได้ขาย
พี่พี่น้อง
แล้วพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาฮอดนี้สิขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามเออนะ
ถิ่มหน้านี่นะ
และก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องลาแล้วสบายดีเด้อสบายดี
ได้ไปละยัง สวัสดีพี่น้อง